สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดริปกาแฟที่สวนแก้วมาฟาร์มสเตย์นะคะ ระหว่างที่รอกาแฟ มาชมความงามของพวงชมพูกันก่อนนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ ก็สวยจริงๆเลยค่ะ ผึ้งก็มาตอมเต็มเลยค่ะ เมื่อของพร้อมเราก็เริ่มพร้อมที่จะดริปกาแฟกันค่ะ
อันนี้กาแฟของที่ไหน
ป่าเมี่ยงเทพเสด็จ
ป่าเมี่ยงเทพเสด็จกลิ่นหอมมาก
สตรอเบอรี่
เริ่มกันเลยค่ะ กลิ่นหอมเย้ายวนมากเลยค่ะ
อันนี้มักอย่างเหรอมักสตรอเบอรี่
ไม่ ได้หมักนกหมักสตรอเบอรี่ คือกินสตรอเบอรี่สกัด process อันนี้ สวนเนี้ยได้รางวัลประกวดแรงเจ้าของปีที่แล้ว คั่วออกมา
หอมมาก
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่ชัดเจน
ว้าว มองไม่เห็น เป็นไอ เดี๋ยวต้องรอดูตอนที่สำเร็จ จะหอมแค่ไหน
แค่นั่งดูนะคะ นั่งดมกลิ่นก็หอมชื่นใจมากเลยค่ะ กาแฟดีนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ อยากได้กาแฟดีๆ ติดต่อที่แก้วมาฟาร์มสเตย์เลยค่ะ นี่เป็นกาแฟจาก ป่าเมี่ยงนะคะ เทพเสด็จค่ะ กลิ่นนี้ดีมาก หอมเย้ายวนหัวใจเหลือเกินค่ะ ต้องลองมาชิมเองนะคะหรือสามารถสั่งผ่านแก้วมาฟาร์มสเตย์ได้ค่ะ จะเอาแบบคั่วกลาง คั่วเข้มนะคะ ได้หมดค่ะ
ว้าว หอมมาก รอลุ้น รอรสชาติ coffee อ้าว ได้เวลาแล้วค่ะ โอเค
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อยากรู้ว่ากลิ่นและรสชาติกาแฟเป็นอย่างไรนะคะ ต้องมาชิมเองค่ะที่แก้วมาฟาร์มสเตย์ ขอตัวไปจิบกาแฟแก้ง่วงก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ